การคีย์วงบิดดอกตามในระบบลูกแชร์ เลือกบ้านแชร์วงแชร์ เลือกบ้านที่ต้องการสร้าง กดสร้าง ใส่ชื่อวง เลือกประเภทวงเป็นบิดดอกตาม ใส่ยอดส่งต่องวด ใส่จำนวนเงินต้น ตรงนี้เราจะไม่ใส่ลูกน้ำเข้าไปนะคะ เราจะใส่เฉพาะตัวเลข ค่าดูแล ไม่มีค่าดูแลใส่ศูนย์ไว้นะคะ จำนวนมือนับเป็นจำนวนมือรวมเท้าหักท้าย หมายเหตุจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เรียบร้อยแล้วกดสร้างวงแชร์ค่ะ เริ่มจากการรันวันที่ รันวันที่ที่งวดแรก จะเป็นการจิ้มจากปฏิทินก็ได้ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ หากพิมพ์เอง ปีให้ใส่เป็นปีคศ หรือปีฝรั่งนะคะ ใส่ระยะวันกดบวก ระบบรันวันที่ให้อัตโนมัติ ตรวจสอบถูกต้องแล้วกดอัปเดตข้อมูล ติ๊กลงเล่นตามจำนวนมือที่ลงเล่น ติ๊กให้ครบถ้วนนะคะ การติ๊กลงเล่นจะติ๊กลงเล่นในมือใดก็ได้ หรือลำดับใดก็ได้ ทีมงานจะติ๊กลงเล่นไว้ที่มือท้ายค่ะ ติ๊กครบแล้วกดอัปเดตข้อมูลค่ะ การใส่ดอกบิด ใส่ดอกบิดได้2แบบ แบบแรกจะเป็นการใส่ดอกบิดรวม จนถึงงวดก่อนที่เราบิดได้ นำดอกเบี้ยมารวมกันให้เรียบร้อย จะใส่ในงวดใดลำดับใดก็ได้ แต่ต้องใส่ในงวดก่อนที่เราบิดได้ เลือกวันที่ก่อนถึงวันที่เราบิดได้ ใส่ดอกบิดรวม รวมได้เท่าไหร่นำมาใส่ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดอัปเดตข้อมูล ในงวดที่เราบิดได้ เลือกวันที่ให้ตรง ใส่ดอกบิดปกตินะคะ กดอัปเดตข้อมูล หากวงที่ลงเล่น ลงเล่นมากกว่า1มือ ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ เครื่องหมายแจ้งเตือน ต้องการให้หายไป เลือกไม่เช็คงวดบิด กดแก้ไขข้อมูลค่ะ เครื่องหมายแจ้งเตือนจะหายไป